หลังจากที่นางเอกเนี่ยเอาคดีชนแล้วหนีของน้องสาวมาพูดขึ้นมานะคะ น้องสาวเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเธอเนี่ย ป่วยเป็นโรคหัวใจเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ทำท่าทีแบบว่าทุรนทุรายนะคะ แบบเหมือนชักดิ้นชักงออะไรประมาณนี้นะทำให้การคุยเนี่ยก็ไม่ถึงไหนค่ะ พ่อกับแม่เนี่ยก็เลยแบบให้นางเอก กับน้องสาวเนี่ยแยกกันไปก่อนนะ ให้น้องสาวเนี่ยไปพักก่อน ต่อมาค่ะตอนกลางดึกนางเอกเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะคะ ปรากฏว่ามีกลุ่มคนที่ไม่รู้จักนะคะ บุกเข้ามาที่บ้านของเธอ พร้อมกับบอกให้นางเอกเนี่ยรับผิดในคดีชนแล้วหนีนะคะ พร้อมเอาเงินชดเชยมาให้เขาด้วย แต่ว่านางเอกเนี่ยก็เห็นหลักฐานและมันเป็นภาพตัดต่อค่ะที่ไม่เนียนเอาซะเลย แถมไอ้หลักฐานพวกนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช้ได้นะคะ นางเอกก็เลยบอกว่าจะไปแจ้งตำรวจค่ะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าหลักฐานนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของจริงนะ คุณพ่อเนี่ยเกือบเชื่อเลยค่ะว่านางเอกเนี่ยเป็นคนทำ แต่ว่านางเอกเนี่ยก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ ทำให้ ยายน้องสาวเนี่ยต้องแบบช่วยไกล่เกลี่ยนะ แล้วก็บอกว่าให้กลับไปก่อน คนบุกมาเนี่ยก็งงเลยนะ เพราะว่าคนที่เตรียมกันมาเนี่ยก็คือยายน้องสาวนั่นเอง นางเอกรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะชอบมาพากลสักเท่าไหร่ เธอเลยได้จ้างนักสืบที่รู้จักค่ะ ซึ่งบังเอิญเป็นคนเดียวกับคนที่พระเอกเนี่ยจ้างตามนางเอกเช่นกัน พระเอกเคยเจอนางเอกตอนเด็กค่ะ ตอนนั้นนางเอกได้ช่วยคู่หมั้นของตัวเองไว้จากเหตุการณ์ไฟไหม้ตระกูล พ่อของคู่หมั้นเลยได้เขียนมรดกยกหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นของขวัญแต่งงาน แต่ถึงแม้งานแต่งจะไม่ถูกจัดขึ้น ประธานก็ตั้งใจจะให้หุ้นส่วนนี้กับนางเอกอยู่แล้ว พระเอกเลยอยากสืบว่าสาเหตุที่นางเอกอะบอกว่าจะถอดหมั้นคืออะไร นักสืบนะคะได้มาปรึกษาเรื่องที่นางเอกจะจ้างวานกับตนเอง กับพระเอกก่อน เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นผู้จ้างวานคนแรก พระเอกเลยบอกว่าให้ร่วมมือกับนางเอกไปเลย แล้วก็นำเรื่องมารายงานเขาด้วย โดยเขาจะออกค่าสืบให้เอง นางเอกเนี่ยกลายเป็นคนสู้คนเฉยเลย ทำให้ยายน้องสาวเนี่ยก็เริ่มรู้สึกงงมากเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วน ปัญหาเนี่ยก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่ายายน้องสาวเนี่ยยังมีแผนร้ายต่อไปอีกค่ะ แล้วก็เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าคุณอาและนางเอกเนี่ยจะได้ปรับความเข้าใจกันยังไงดี เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีอคติกันทั้งคู่นะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่ชอบกันนั่นเอง ใครสนใจเนี่ยก็รอดูต่อสปอย part หน้าเลย